พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชแก้วตาดวงใจของรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านทรงมีพระราชโอรสธิดาที่มีพระชนชีพเนี่ยถึง 78 พระองค์ครับ ซึ่งในจำนวนนี้เป็นพระราชโอรสทั้งหมดเนี่ย32 พระองค์ครับ แต่ในจำนวน 32 พระองค์เนี่ยมีเพียงแค่ 2 พระองค์เท่านั้นนะครับที่ทรงเลี้ยงไว้ใกล้ชิดพระองค์ ที่ว่าใกล้ชิดก็คือทรงไม่ได้ส่งไปศึกษาต่อต่างประเทศเหมือนพระองค์อื่นครับ โดยทรงดูแลด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดครับ พระองค์แรกก็คือเมื่อต้นรัชกาลครับ ก็คือเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนะครับ พระโอรสที่ทรงเป็นเจ้าฟ้าชั้นเอก พระองค์ใหญ่ และก็เป็นองค์รัชทายาทในลำดับที่ 1 เลยครับ ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกของสยามครับ แต่ว่าเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตเนี่ยก็ทรงประชวรและก็สวรรคตอย่างไม่คาดคิดนะครับ เมื่อทรงเจริญพระชนไม่เต็ม 17 พรรษาดีเลยล่ะครับ หลังจากนั้นล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ก็ไม่ได้ทรงเลี้ยงพระราชโอรสพระองค์ไหนไว้ใกล้ชิดพระองค์อีกเลยนะครับ จนกระทั่งมาถึงพระราชโอรสในลำดับที่ 31 ครับ หรือว่าเป็นพระโอรสองค์รองสุดท้องครับ ก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ก็ทรงเลี้ยงไว้ใกล้ชิดพระองค์อีกครั้งนะครับ โดยจ้างครูฝรั่งเนี่ยมาสอน แทนที่จะส่งไปศึกษาที่ต่างประเทศอย่างพระองค์อื่นๆครับ รวมถึงเมื่อผ่านพิธีโสกันหรือว่าโกนจุกแล้วเนี่ยก็ยังทรงสร้างพระราชวังที่ประทับไว้ให้ใกล้ๆครับ เพื่อจะยังได้ไม่ห่างกันนั่นเองครับ เรื่องราวความเป็นไปในพระชนชีพของพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชเป็นยังไง วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวในชีวิตพระองค์ท่านมาเล่าสู่กันฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้จากบทความของคุณสันสนีวีระสินชัยนะครับ ในศิลปวัฒนธรรม และก็บทความใน Post Today รวมไปถึงหนังสืออีกหลายเล่มทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีพระราชโอรสธิดารวมกัน 78 พระองค์ครับ และก็ทรงปฏิบัติพระองค์เช่นเดียวกับพ่อทั่วๆไปครับ ก็คือให้ความรักใคร่ใกล้ชิดกับลูกๆทุกคนนะครับ แต่ที่เหนือกว่าพ่อของสามัญชนก็คือการทรงอบรมทั้งพระราชโอรสธิดาให้ทรงรู้จักหน้าที่และก็มีส่วนรับผิดชอบในบ้านในเมืองครับ พระราชโอรสธิดาทุกพระองค์จึงล้วนจะมีพระสำนึกครับในการที่จะช่วยกันทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองและก็มั่นคงนะครับโดยมีสมเด็จพระบรมชนกนาถเนี่ยทรงเป็นผู้วางแนวทางที่เหมาะสมและก็ถูกต้องตามพระปรีชาสามารถพระสติปัญญาและก็ความถนัดของพระราชโอรสแต่ละพระองค์นะครับ และก็ด้วยเหตุนี้ครับเมื่อพระราชโอรสทรงเจริญพระชันษาสำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปนะครับทุกพระองค์เลยครับจะต้องทรงมีหน้าที่ปฏิบัติพระภารกิจน้อยใหญ่สนองพระเดชพระคุณตามพระบรมราโชบายนะครับ ก็เป็นเหตุให้ทรงต้องห่างเหินจากสมเด็จพระบรมชนกนาถครับ ซึ่งเมื่อทรงสูงพระชันษาแล้วเนี่ยมีพระโรคเบียดเบียนนะครับรัชกาลที่ 5 ก็กำลังพระราชฤทัยถดถอยลงบ้างนะครับก็จึงมีพระราชประสงค์ที่จะมีพระราชโอรสสักพระองค์ซึ่งยังเยาว์พระชันษายังไม่ได้ทรงงานเนี่ยให้มาอยู่ใกล้ชิดครับ และพระราชโอรสพระองค์นั้นก็คือพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชครับพระราชโอรสรุ่นเล็กนะครับที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเลื่อนสายสกุลนิยวานนท์นะครับ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชเนี่ยทรงเป็นพระโอรสองค์รองสุดท้องนะครับท่านประสูติปีเดียวกับรัชกาลที่ 7 ก็คือเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชนั่นแหละครับ ท่านเป็นพระราชโอรสที่มีพระรูปโฉมน่ารักน่าเอ็นดูล่ะครับพระฉวีขาวก็คือผิวขาวนะครับแม้พระวรกายเนี่ยจะเล็กบางนะครับแต่ก็ทรงคล่องแคล่วว่องไวล่ะครับมีพระอารมณ์รื่นเริงครับก็จึงเป็นที่สนิทเสน่หาในสมเด็จพระบรมชนกนาถครับ ทำให้ทรงปฏิบัติต่อพระราชโอรสพระองค์นี้เนี่ยแตกต่างจากพระราชโอรสพระองค์อื่นๆนะครับ ก็เป็นต้นว่าไม่ได้ทรงส่งให้เสด็จไปศึกษาวิชาการในต่างประเทศล่ะครับแต่ก็โปรดให้มีครูฝรั่งเนี่ยมาถวายพระอักษรตามหลักสูตรสากลเป็นการส่วนพระองค์เนี่ยทุกวันครับ และก็โปรดให้ทรงอยู่รับใช้ใกล้ชิดติดพระองค์เกือบจะตลอดเวลาครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนางศรีบุรินทร์นะครับหรือว่าเยื้อนรัตนชัยนะครับก็เล่าเอาไว้นะครับบอกว่า นางศรีบุรินทร์เนี่ยมีหน้าที่ร้องเพลงถวายหน้าห้องพระบรรทมครับซึ่งพระองค์เจ้าอุรุพงษ์เนี่ยจะประทับอยู่กับสมเด็จพระบรมชนกนาถตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะมีพระเมตตาคอยดูเติมน้ำดื่มให้ไม่ขาดนะครับ นางศรีบุรินทร์เนี่ยเล่าถึงวิธีขอประทานหมากจากพระองค์เจ้าอุรุพงษ์เอาไว้ด้วยนะครับบอกว่าถ้าปากแห้งอยากหมากก็จะชี้ที่ปากพระองค์เจ้าชายอุรุพงษ์ก็จะหยิบหมากพลูจากพานพระศรีป่ามาให้การกระทำดังกล่าวของเจ้าชายเนี่ยไม่ได้รอดพ้นสายพระเนตรของรัชกาลที่ 5 นะครับแต่ก็ไม่ได้ทรงว่ากล่าวครับซ้ำยังแย้มพระโอษฐ์ก็คือยังยิ้มด้วยหรอกครับซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะมีพระเมตตาทั้งพระราชโอรสและก็นางเยื้อนเนี่ยแหละครับ และก็ความโปรดปรานในพระราชโอรสพระองค์นี้เนี่ยปรากฏชัดเจนครับเมื่อโปรดให้ตามเสด็จประพาสยุโรปในครั้งที่2นะครับก็คือปีพ.ศ. 2450 ครับ การเสด็จประพาสยุโรปครั้งหลังเนี่ยเป็นการเสด็จส่วนพระองค์นะครับเพื่อทรงฟื้นฟูพระพลานามัยและก็รักษาพระการประชวรครับ ตลอดเวลาที่เสด็จประพาสยุโรปเนี่ยด้วยพระบุคลิกและก็รูปโฉมที่น่ารักประกอบเข้ากับความคล่องแคล่วว่องไวมีพระปฏิภาณไหวพริบดีของพระองค์เจ้าอุรุพงษ์เนี่ยพระโอรสพระองค์นี้เนี่ยก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของความสุขและก็ความเบิกบานพระราชฤทัยของรัชกาลที่ 5 มากแล้วครับ ปรากฏความรู้สึกนี้ครับในพระราชหัตถเลขาก็คือจดหมายที่ทรงมีถึงเจ้าฟ้านิพานพดลนะครับ ทรงเล่าเกี่ยวกับเจ้าชายน้อยอย่างเอ็นดูเสมอละครับเช่นว่าคนอื่นๆที่มาด้วยกันอ้วนขึ้นทุกคนอุรุพงษ์เห็นจะยิ่งกว่าเพื่อนแก้มเป็นกระติกเพราะแกลงมืออ้วนมาเสียแต่อยู่ในเรือแล้วมาถึงที่นี่เข้าแก้มแดง ในพระราชหัตถเลขาแต่ละฉบับที่ทรงเล่าถึงเจ้าชายพระองค์นี้เนี่ยล้วนแสดงให้เห็นชัดครับว่าพระราชโอรสพระองค์นี้อยู่ใกล้ชิดติดพระองค์อย่างที่ทรงเรียกว่าลูกไม้เท้าครับ เช่นบอกว่าลงเดินมาในตลาดกับบริพัตรอุรุพงษ์ดุก4คนด้วยกัน ตลาดนั้นเห็นจะยาวสักเท่าตลาดเมืองสงขลาได้ แล้วก็บอกว่าได้ขโมยขึ้นรถมอเตอร์คาร์ของระพีซึ่งดูหน้าตาตันๆอยู่ไปกับชายบริพัตรชายอุรุพงษ์ระพีและพระยาบุรุษ รัชกาลที่ 5 ทรงตามพระทัยเจ้าชายน้อยมากนะครับเช่นมีพระราชหัตถเลขาบอกว่าแต่อุรุพงษ์เศร้าสร้อยว่าไม่ได้ไปกลัวจะร้องไห้อย่างเช่นตาต่อจึงได้เอาไปด้วย หรือขณะที่อยู่ที่ประทับก็ไม่ได้ทรงห่างจากสมเด็จพระบรมชนกนาถเลยครับ รัชกาลที่ 5 ท่านทรงบอกไว้ว่าวันนี้เจ็บขาไม่ได้ไปกินข้าวตามเคยกินในห้องกับชาย2คนคลุกข้าวกับกะปิ รัชกาลที่ 5 ท่านบอกว่าชายน้อยเนี่ยทรงมีปฏิภาณไหวพริบคล่องแคล่วในการทรงรับใช้ใกล้ชิดครับท่านทรงเล่านะครับว่าให้มหาดเล็กเข้าไปค้นหนังสือเรื่องเมริวิโดในห้องพระบรรทมครับแต่ไม่ได้เรื่องครับต้องทรงใช้เจ้าชายน้อยครับทรงเล่าว่าต้องให้อุรุพงษ์ไปค้นจึงได้ นอกจากพระองค์เจ้าอุรุพงษ์จะเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของสมเด็จพระบรมชนกนาถแล้วนะครับยังทรงเป็นที่รักเอ็นดูของเจ้านายในราชวงศ์ที่เสด็จไปเยี่ยมเยียนด้วยนะครับ รัชกาลที่ 5 ทรงเล่าไว้อย่างชื่นชมและก็ภูมิพระราชฤทัยครับบอกว่า พ่อลืมเล่าถึงชายอุรุพงษ์ออกจะรวยๆใครเห็นใครอีถูกแต่ผู้หญิงหยอกจับแก้มร่ำไป ไปข้างไหนตามกันเป็นพรวนน่าเอ็นดูใครๆชอบให้ของแมรี่เมืองฟลอเรนซ์ก็ให้หยิบเงินใส่ขนมเมียเชคโยให้ลูกกระดุมยังได้อะไรอีกหลายสิ่ง ที่พระราชวังอไมเลียนเบิร์กนะครับประเทศเดนมาร์กเนี่ยทรงเล่าเอาไว้ว่าเด็ก3คนลูกวาลเดมาหมายถึงลูกของ Prince วาลเดมานะครับเป็นผู้ชาย2ผู้หญิง1น่ารักทั้ง3คนผู้หญิงนี้จะฉลาดกว่าเพื่อนด้วยมาเล่นอยู่ในห้องพ่ออยู่เสมอ ไปสวนก็ลงไปด้วยชอบเล่นกับอุรุพงษ์อย่างยิ่งแต่ของเราขี้กระดากแต่เพราะอยู่ด้วยกันก็คุ้นกันไป ลงปลายถึงอยากให้เข้าไปบางกอก ที่ประเทศอิตาลีเนี่ยทรงเล่านะครับว่าพระเจ้าวิกเตอร์เอมมานูเอลเสด็จมาเยี่ยมในเรือที่ประทับครับท่านว่าอย่างนี้ครับท่านบอกว่าเจ้าแผ่นดินลอดตาไปเห็นอุรุพงษ์จับตัวมาปล้ำขอให้พาไปกินข้าวกลางวันด้วย ความรักเอ็นดูในพระราชโอรสพระองค์นี้ปรากฏเสมอๆครับแม้ว่าบางครั้งจะทรงทำสิ่งใดผิดพลาดก็ไม่ได้กริ้วโกรธนะครับเช่นมีพระราชประสงค์จะทำข้าวต้มบะช่อนะครับครั้งนั้นก็อุปสรรคเกิดขึ้นมากมายครับสุดท้ายก็ลงกินไม่ได้ต้องเททิ้งนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้ทรงพระอารมณ์เสียนะครับเพียงแต่ท่านบอกว่าก็กลับไปกินโฮเทลดีกว่า แม้เมื่อพระราชโอรสพระองค์นี้ทรงเจริญพระชันษาตามพระราชประเพณีครับซึ่งเมื่อโกนจุกแล้วก็ต้องออกจากวังนะครับแต่ก็ไม่ได้โปรดให้พระองค์เจ้าอุรุพงษ์อยู่ห่างจากพระองค์มากนะครับโดยโปรดให้สร้างพระตำหนักพระราชทานให้อยู่ใกล้ๆครับกับพระราชสำนักฝ่ายในของพระองค์ครับในพระราชวังดุสิตไม่ได้แยกออกไปเลยซะทีเดียวล่ะครับพระราชทานนามว่าตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ครับซึ่งก็มีเพียงกำแพงกั้นด้านหลังบังตาที่ต่อกับข้างในเพื่อไม่ให้แลเห็นกันเท่านั้นเองล่ะครับ ภายหลังจากกลับจากตามเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่2ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ไม่ถึง2ปีดีนะครับพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชก็ประชวรครับด้วยพระโรคไส้ตันครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระวิตกทุกข์ร้อนยิ่งนักล่ะครับ เมื่อทรงมีพระราชหัตถเลขาไปถึงพระราชชายาเจ้าดารารัศมีซึ่งขณะนั้นเนี่ยประทับอยู่ที่นครเชียงใหม่ เมื่อวันที่12สิงหาคมนะครับรัตนโกสินทร์ศกที่128ก็เล่าถึงพระอาการประชวรของพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชนะครับบอกว่า หมู่นี้กำลังวุ่นด้วยเรื่องชายอุรุพงษ์เจ็บ เรื่องจะเป็นไส้ตันเป็นหนองอย่างลูกโต ลูกโตนี่หมายถึงรัชกาลที่6นะครับ วันแรกและวันที่2ตกใจมากคะเนว่าต้องตัดถึงผ่าถ้าไม่ได้เห็นตัวอย่างผู้ที่รอดมาเป็นหลายคนคงจะไม่เตรียมตัวที่จะยอมนี่ทำให้เตรียมตัวยอมได้ทันทีมีข้อวิตกอยู่แต่หัวใจอ่อนพอตั้งต้นเป็นขึ้นก็รวนจะหอบเสียแล้วแก้ไขกันด้วยเอาน้ำเย็นปะ ยาที่กินนั้นก็ไม่มีอะไรนอกจากถ่านที่ให้ไล่ลมกับยาแก้ปวดก็เทือกเมาเมาไม่หลับได้เลยและกลืนอะไรไม่ได้เลย2วัน2คืนจึงได้กินยานอนคราวนี้หลับด้วยยานอนทอดหนึ่ง ต่อมาดูเหมือนพิษเสื่อมซาไปหมดปล่อยให้นอนหลับได้จึงมีกำลังขึ้น เขากำหนดว่าวันที่4คืนวันนี้เป็นวันที่จะตั้งหนองหรือไม่ตั้งหนอง และเป็นวันที่จะผ่านั้นวันพรุ่งนี้มีความยินดีที่จะกล่าวว่าเห็นจะไม่ต้องผ่าแน่แล้วสังเกตดูพิษถอย วันแรกประหลอดขึ้นถึง104ขาเหยียดไม่ได้ทั้งสองขานอนตะแคงก็ไม่ได้ปวดจนเหงื่อแตกหายใจหอบเหนื่อยเสมอ วันที่2ตั้งแต่บ่ายมาปรอด103ออกจะเชื่อม เชื่อมนี่หมายถึงซึมๆนะครับ แต่พอขาเหยียดออกได้บ้างในจวนรุ่งวันที่2นี้ได้หลับ วันที่3ปรอดลดลงอยู่100ถ้วน100เศษค่อยคลายปวดรู้สึกหิวพอกินน้ำซุปได้เล็กน้อยขาเหยียดคล่องขึ้นแต่ท้องแข็งอยู่วันนี้ปรอด99ยังค่ำไม่ใคร่รู้สึกปวดเป็นแต่รู้สึกเต็มอยู่ในท้องนอนตะแคงข้างขวาพอลงได้ข้างซ้ายไม่ได้เลยเห็นว่าอาการพิษถอยลงทุกวันแต่เพราะไส้ที่บวมนั้นยังแข็งอยู่หมอว่าที่จะกล่าวว่าพ้นอันตรายยังไม่ได้ต่อ8วันเป็นอย่างน้อยล่วงไปแล้วจึงจะไว้ใจได้ที่หมอว่าเช่นนี้เป็นความจริงเมื่อลำไส้ยังแข็งอยู่เช่นนั้นก็อาจกลัดเป็นหนองได้จึงต้องระวัง การที่ลูกเจ็บคราวนี้ได้ความเดือดร้อนเต็มที่เพราะยังเหลืออยู่ด้วยคนเดียวเท่านั้นนอกนั้นก็ต่างคนต่างแยกกันไปแล้วเวลากำลังไม่สบายนึกอะไรไม่ค่อยออกจนนึกกลัวว่าถ้าเป็นอย่างไรจะเลยหลงเสียดอกกระมังท่านว่าไว้อย่างนี้นะครับในพระราชหัตถเลขาก็ยืดยาวทีเดียวครับ และจากนั้นอีกเพียงเดือนเดียวครับพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชที่ประชวรด้วยโรคไส้ตันเนี่ยก็สิ้นพระชนม์ลงด้วยวัยไม่ถึง16พรรษาครับเมื่อวันพฤหัสซึ่งตรงกับวันที่20กันยายน 2452 นะครับ ซึ่งในวันสิ้นพระชนม์เนี่ยเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของล้นเกล้ารัชกาลที่5อีกด้วยนะครับซึ่งมีลายพระราชหัตถเลขาถึงพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับหลังจากนั้น4วันครับก็คือลงวันที่24กันยายนแจ้งข่าวร้ายไปนะครับบอกว่า เจ้าดารารัศมีเชียงใหม่ ด้วยความเศร้าโศกเสียใจจึงหมดความที่จะบอกข่าวชายอุรุพงษ์ตายตั้งแต่วันที่20เป็นฝีในไส้ จะทนอยู่ในกรุงเทพไม่ไหวโดยรู้สึกไม่สบายมากจึงจะออกไปพักอยู่เพชรสบายจึงจะกลับ แล้วก็ลงพระนามว่าสยามมินครับ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชเนี่ยสิ้นพระชนยังไม่ได้ทำการพระราชทานเพลิงเลยนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีอันจะต้องสูญเสียพระราชโอรสที่กำลังมีความเจริญก้าวหน้าในทางราชการไปอีกพระองค์ครับก็คือพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมนะครับซึ่งผมเคยเล่าเรื่องของพระองค์ท่านที่ท่านเป็นเจ้าของบทประพันธ์เพลงลาวดำเนินเกวียนหรือว่าลาวดวงเดือนนะครับ นั่นก็เป็นเหตุให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีความทุกข์และก็เศร้าสลดพระราชหฤทัยยิ่งนักล่ะครับดังความตอนหนึ่งครับในพระราชหัตถเลขาลงวันที่6พฤศจิกายนครับ ถึงพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับท่านบอกว่า สิ้นสนุกเต็มที่เสียแล้ว กำลังชายเพ็ญจะตายอีกคนหนึ่งศพชายอุรุพงษ์จะเผาเดือน4 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างสะพานข้ามคลองนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์เป็นสาธารณกุศลครับที่เชิงสะพานทั้งสองฝั่งในพระรูปปั้นหินอ่อนของพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชนะครับพระราชทานชื่อสะพานว่าสะพานอุรุพงษ์ครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีสะพานแห่งนี้แล้วนะครับคงเหลือแต่ชื่อถนนอุรุพงษ์แล้วก็สี่แยกอุรุพงษ์เท่านั้นแหละครับ การวิเคราะห์สาเหตุที่พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชสิ้นพระชนม์เนี่ยเรื่องนี้นายแพทย์เอกชัยโควาวิสารัตน์ครับสูตินรีแพทย์ที่สนใจศึกษาบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์และก็วิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิตด้วยข้อมูลที่หลากหลายบนหลักทางวิทยาศาสตร์ครับ เล่าถึงเรื่องนี้ไว้ในผลงานของท่านที่ชื่อว่าชันสูตรประวัติศาสตร์ไขปริศนาเหตุสิ้นพระชนม์ของสำนักพิมพ์มติชนนะครับ อาจารย์นายแพทย์เอกชัยบอกว่าจากเอกสารทางประวัติศาสตร์ทั้งพระราชหัตถเลขาถึงเจ้าดารารัศมีพระราชชายาที่ลงวันที่ 11 สิงหาคม 2452 พระราชหัตถเลขาถึงเจ้าพระยายมราชหรือว่าปั้นสุขุมลงวันที่ 18 กันยายน 2452 รวมไปถึงพระราชโทรเลขถึงเจ้าดารารัศมีลงวันที่ 24 กันยายน 2452 และก็ราชกิจจานุเบกษานะครับในวันที่ 26 กันยายน 2452 เนี่ยก็พบว่าระบุโรคเอาไว้ 3 อย่างด้วยกันครับก็คือไส้ตันฝีกลัดหนองที่ไส้ติ่งและก็ฝีในไส้ครับนายแพทย์เอกชัยบอกว่าการชันสูตรพระโรคเนี่ยควรใช้พระอาการปวดพระนาภีเนี่ยเป็นหลักครับซึ่งแนวทางในการวินิจฉัยโรคปวดท้องเฉียบพลันเนี่ยมีสาเหตุใหญ่อยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือการอักเสบของอวัยวะในช่องท้องครับซึ่งเกิดจากการติดเชื้อครับถ้าหากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะกลายเป็นหนองฝีได้นะครับ โรคที่พบบ่อยก็เช่นโรคไส้ติ่งอักเสบเนี่ยแหละครับ หรืออย่างที่2ก็คือการทะลุของอวัยวะภายในช่องท้องครับซึ่งเกิดจากการมีรอยโรคอยู่เดิมนะครับแล้วต่อมาเนี่ยมีการแตกทะลุเข้าไปในช่องท้องทำให้เยื่อบุช่องท้องเนี่ยอักเสบครับเช่นโรคแผลในกระเพาะอาหารทะลุครับหรือว่าโรคไส้ติ่งอักเสบทะลุครับ และอย่างที่3คือการอุดตันของอวัยวะในช่องท้องนะครับซึ่งเกิดจากการอุดตันภายในอวัยวะที่มีลักษณะเป็นท่อนะครับเช่นลำไส้อุดตันนั่นแหละครับนายแพทย์เอกชัยเนี่ยสันนิษฐานนะครับว่าพระโรคที่ทำให้พระองค์เจ้าอุรุพงษ์ประชวรเนี่ยก็คือพระโรคอันตะติ่งอักเสบเฉียบพลันครับก็คือไส้ติ่งอักเสบนั่นแหละครับแต่ต่อมาก็แตกและก็เกิดเป็นหนองฝีครับ โดยให้เหตุผลนะครับบอกว่าพระประวัติที่ทรงปวดพระนาภีรุนแรงถึงขั้นเสวยไม่ได้บรรทมไม่หลับเนี่ยแล้วก็พระนาภีบวมขึ้นก็คือท้องบวมครับบ่งชี้ว่าพระองค์เนี่ยน่าจะทรงมีพระพยาธิสภาพบางอย่างในช่องพระนาภีก็คือช่องท้องนะครับ และการที่ทรงเหยียดพระชงไม่ได้ก็บ่งชี้ครับคือเหยียดขาไม่ได้เนี่ยว่าพยาธิสภาพเนี่ยต้องอยู่ในช่องพระนาภีก็คือในช่องท้องนะครับเพราะว่าการงอพระชงเนี่ยทำให้ผนังพระนาภีนี้หย่อนลงครับส่งผลให้เยื่อบุช่องพระนาภีซึ่งก็น่าจะมีการอักเสบหย่อนลงด้วยครับทำให้พระอาการปวดพระนาภีเนี่ยน้อยลง ยืดขาและหนังท้องตึงมันก็ปวดแหละครับก็เลยต้องงอให้หนังท้องหย่อนเอาไว้ก่อนนั่นแหละครับนอกจากนี้ในการที่มีพระอาการไข้สูงนะครับถึง40องศาเซลเซียสเนี่ยซึ่งตำราเนี่ยเขียนไว้ว่าถ้าหากมีไข้สูงกว่า37องศาเซลเซียสเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนครับว่าอาจจะมีภาวะไส้ติ่งอักเสบทะลุได้ครับ เมื่อรวบรวมเหตุผลหลักๆเช่นนี้แหละครับนายแพทย์เอกชัยก็จึงเห็นว่าพระองค์เนี่ยน่าจะมีพระโรคที่เป็นการอักเสบติดเชื้อของอวัยวะในช่องท้องครับซึ่งก็น่าจะเป็นพระโรคพระอันตะติ่งอักเสบเฉียบพลันครับและต่อมาเนี่ยได้แตกและก็เกิดเป็นหนองที่พระยอดฝีนะครับ กระทั่งเกิดการอักเสบติดเชื้อรุนแรงครับเป็นผลให้พระองค์เจ้าอุรุพงษ์เนี่ยสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2452 นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 5 ด้วยนะครับ ความสูญเสียดังกล่าวเนี่ยทำให้รัชกาลที่5เนี่ยทรงโทมนัสเสียพระทัยอย่างยิ่งครับ และก็เชื่อกันนะครับว่าการสิ้นพระชนม์ของพระราชโอรสพระองค์นี้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้พระพลานามัยของรัชกาลที่5เนี่ยทรงทรุดโทรมลงครับอันเนื่องมาจากความโทมนัสถึงพระราชโอรสที่พระองค์เคยตรัสไว้ว่าเหลืออยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชซึ่งเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจในบั้นปลายของรัชกาลที่5นี่แหละครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชท่านเติบใหญ่เป็นพระองค์เจ้าหนุ่มช่วยงานได้อย่างเต็มไม้เต็มมือแล้วเนี่ยเราจะมีเจ้านายที่ช่วยพัฒนาบ้านเมืองได้แค่ไหนนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนั้นไม่เกิดขึ้นครับพระองค์อายุสั้นไปหน่อยแล้วก็ต้องสิ้นพระชนม์ลงด้วยวัยเพียงไม่ถึง16ปีเท่านั้นเองครับ โรคภัยไข้เจ็บเรื่องนี้ไม่เข้าใครออกใครนะครับหลายครั้งที่เกิดขึ้นกับเจ้านายพระองค์สำคัญโดยเฉพาะเรื่องในวันนี้ก็คือพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชที่ทรงสำคัญในพระทัยของรัชกาลที่5อย่างยิ่งล่ะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายในผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ